หลังจากการเข้ามาของเซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มทุนเอนิออสการใช้จ่ายเงินของยูไนเต็ดก็ต้องคิดหน้าคิดหลังมากขึ้น พวกเขาใช้เงินแบบรัดกุมเพื่อไม่ให้หนี้บานปลายไปมากกว่านี้ครับ ทั้งการเลือกเสริมนักเตะและการเลือกโค้ชเนี่ยอย่างไรก็ตามการสร้างสนามใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ไม่ได้รวมอยู่ในกฎของ พี เอส อาร์ ของพรีเมียร์ลีกแต่อย่างใดนะครับที่เข้ามาจำกัดการใช้เงินหามาได้เท่าไหร่ก็ต้องใช้เท่านั้นทำให้ล่าสุดครับทางยูไนเต็ดเองออกมาเปิดเผยโปรเจกต์ในการสร้างสนามฟุตบอลแห่งใหม่ที่มีความจุมากกว่า หนึ่งแสนที่นั่ง ซึ่งนี่นะครับจะทำให้กลายเป็นสนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรแซงหน้าเวมบลีย์อยู่ที่ เก้าหมื่น ที่นั่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามกันได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รส sour cream และหัวหอม
ประเด็นแรกนะครับสนามเก่าที่มีแต่ข่าวฉาวก่อนหน้านี้ครับแฟนบอลไม่ใช่แค่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะพอเคยเห็นข่าวของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดกันมาบ้างเนื่องจากสภาพมันค่อนข้างจะทรุดโทรมและเก่าครับทำให้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆหรือโครงสร้างสนามมันเริ่มเก่าไปตามกาลเวลาครับมันแสดงให้เห็นถึงความละเลยของตระกูลเกลเซอร์ที่เคยได้ทำไว้ทั้งภาพน้ำตกที่โปรยปลายลงมาจากด้านบนหลังคาของสนามในขณะที่เกมกำลังแข่งขันอยู่มีแฟนบอลไปนั่งชมทีมรักของพวกเขามากมายครับแต่ต้องมาเจอกับสนามที่มีแต่อะไรก็ไม่รู้สนามที่เคยขึ้นชื่อว่าเป็นโรงละครแห่งความฝันที่แฟนบอลต้องเข้ามาเยี่ยมชมสักครั้งในชีวิตแต่มาตรฐานมันกลับตกต่ำอย่างน่าเหลือเชื่อครับเพื่อเน้นย้ำว่าเจ้าของเก่าเนี่ยละเลยยังไงนะครับบรรดาทีมยักษ์ใหญ่อื่นๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ยใช้เงินอย่างมากมายในการก่อสร้างและปรับปรุงสนามของพวกเขานะครับอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยสร้างสนามกีฬาที่ทันสมัยด้วยเงิน หนึ่งจุดสี่ พันล้านปอนด์ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อาริร่วมเมืองของเขาใช้เงินไป สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์ในการปรับปรุงสนามและลิเวอร์พูลครับใช้เงินไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์เมื่อเปรียบเทียบกับยูไนเต็ดเองแล้วนะครับพวกเขาใช้เงินปรับปรุงสนามในช่วงเวลา สิบ ปีหลังแค่ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านปอนด์เท่านั้นตามรายละเอียดของสวิตแลมเบิลซึ่งมันก็แปลว่าเจ้าของเก่าของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างละเลยเรื่องสนามพอสมควรเลยครับนอกจากจะมีน้ำตกให้ดูกันระหว่างแข่งขันบอลแล้วเมื่อปลายปีที่แล้วครับไมค์คีแกนนักข่าวชื่อดังจากเดลี่เมลเนี่ยยังออกมาแฉว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดรังเหย้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นสนามที่มีมาตรฐานด้านสุขภาพย่ำแย่มากที่สุดแห่งหนึ่งในพรีเมียร์ลีกเลยหลังจากพวกเขาเนี่ยได้คะแนนประเมินแค่สองจากห้าดาวเท่านั้นสาเหตุมันก็มาจากสนามของพวกเขาเนี่ยมีหนูแพร่ระบาดครับและถูกตรวจพบมูลสัตว์ชนิดนี้เป็นจำนวนมากรวมถึงมีร่องรอยหนูที่คอยมาเพ่นพ่านในชั้นล่างของสนามอีกต่างหากครับมิหนำซ้ำครับยังรวมไปถึงห้องรับแขกอีกด้วยไม่เว้นแม้แต่ซุ้มขายอาหารให้กับแฟนบอลก็ยังมีหนูอยู่ในนั้นด้วยครับนอกจากเรื่องความสกปรกแล้วนะครับยังมีข่าวฉาวออกมาอีกว่าย้อนกลับไปปลายปี สองพันยี่สิบสาม มีแฟนบอลยูไนเต็ดสองคนครับออกมาแฉกับ Daily Mirror ว่าว่าโดนคอนกรีตจากหลังคาสนามตกลงมาใส่พวกเขาหลังจากข่าวนี้ออกมาครับตำนานของทีมอย่างแกรี่เนวิลได้พูดถึงเรื่องการละเลยสนามของตระกูลเกลเซอร์กับ Daily Mail ไว้ว่าครอบครัวของเกลเซอร์ได้รับการเตือนและข้อสงสัยจากแฟนบอลเรื่องการละเลยสนามและขาดการลงทุนในเรื่องของสนามมาหลายปีแล้วพวกเขาละเลยจนสนามเก่าของเขาเนี่ยทรุดโทรมลงซึ่งทำให้โอลด์แทรฟฟอร์ดเปลี่ยนจากหนึ่งในสนามกีฬาที่ดีที่สุดในโลกกลายเป็นสนามที่ไม่สามารถแม้แต่จะติดสิบอันดับแรกในอังกฤษด้วยซ้ำนี่คือช่วงที่สนามของเราเนี่ยตกต่ำที่สุดตลอดกาลเลยล่ะอีกทั้งแกรี่นะครับยังออกมาเสริมอีกว่าเขาเห็นด้วยกับการสร้างสนามใหม่มากกว่าจะ renovate เขาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าการสร้างสนามใหม่มันดีกว่าผมคิดว่าถ้าเราใช้เงินมากมายเพื่อ renovate สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในตอนนี้เนี่ยการสร้างสนามใหม่ไปเลยมันคงจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าได้ทราบทั้งความเห็นของตำนานแมนยูกันไปแล้วนะครับรวมไปถึงข่าวฉาวต่างๆเกี่ยวกับโอลด์แทรฟฟอร์ดที่มีออกมาไม่เว้นแต่ละปี ทำให้เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยคิดไอเดียใหม่ๆออกมาได้ครับนั่นก็คือการสร้างสนามแห่งใหม่ทีนี้ครับเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับว่าโปรเจกต์ของกลุ่มเจ้าของใหม่จะเป็นอย่างไรไปต่อที่ประเด็นถัดไปเลยครับโอลด์แทรฟฟอร์ดโฉมใหม่ไฉไลกว่าเดิมจริงๆอย่างที่แกรี่เนวิลบอกนะครับคือการที่จะ renovate โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยในตอนนี้มันน่าจะเสียเงินมหาศาลแน่ๆถ้าดูจากสภาพสนามในตอนนี้ทั้งโครงสร้างทั้งที่นั่งต่างๆรวมไปถึงระบบภายในสนามสู้การจะนำเงินที่ renovate เนี่ยไปสร้างสนามใหม่เลยน่าจะเป็นความคิดที่ดีกว่าและโชคดีครับที่ทางบอร์ดบริหารเองเนี่ยก็เห็นควรที่จะเป็นแบบนั้นคือการนำเงินมาสร้างสนามใหม่ให้มันดูดีกว่าเดิมไปเลยโดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการประกาศเปิดตัวโครงการสร้างสนามรังเหย้าแห่งใหม่ใกล้ๆกับโอลด์แทรฟฟอร์ดที่เดิมนะครับที่มีความจุอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ ที่นั่งนั่นแหละครับทางแมนยูได้ออกมาเปิดเผยว่าแผนการสร้างสนามใหม่ที่มีมูลค่าราวๆกว่า สองพัน ล้านปอนด์หรือราวๆนะครับ แปดหมื่นหกพัน ล้านบาทเป็นโครงการระดับเมกะโปรเจกต์เลยทีเดียวซึ่งจะทำให้สนามเนี่ยมีความจุมากถึง หนึ่งแสน ที่นั่งโดยเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเปิดเผยว่าเขาอยากจะสร้างสนามฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโดยคาดหวังว่าจะเสร็จภายใน ห้า ปีนี้ครับโดยแผนการสร้างสนามใหม่แห่งนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากการปรึกษาหารือกันอย่างยาวนานว่าจะ renovate สนามที่มีอยู่หรือว่าสร้างสนามใหม่ดีกว่าโดยมีบริษัท Foster และ Partner นะครับเป็นผู้ออกแบบโครงการนี้สนามใหม่ของพวกเขานะครับจะมีความสูงราวๆอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม เมตรยาว สองร้อยเจ็ดสิบสอง เมตรและมีความกว้าง สองร้อยสามสิบแปด เมตรครับโดยการออกแบบสนามนะครับจะเป็นการออกแบบแบบเสาสามต้นครับเป็นตัวแทนของทัพปีศาจแดงนั่นเองซึ่งเสาสามต้นนี้นะครับจะมองเห็นได้จากระยะทาง สามสิบเจ็ด กิโลเมตรเลยทีเดียวทางลอร์ดนอร์แมนฟอสเตอร์นะครับประธานบริหารของบริษัทผู้รับงานนี้นะครับบอกว่านี่ต้องเป็นหนึ่งในโครงการที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยล่ะทุกอย่างมาเริ่มต้นจากประสบการณ์ของแฟนบอลพวกเขาจะได้ใกล้ชิดกับสนามนี้มากกว่าเดิมและเสียงเชียร์มันจะดังกึกก้องสนามมากขึ้นแน่นอนสนามกีฬาแห่งใหม่นี้จะถูกล้อมรอบด้วยร่มขนาดใหญ่สามารถเก็บเกี่ยวพลังงานและน้ำฝนและยังมีลานสาธารณะแห่งใหม่ที่จะมีขนาดใหญ่เป็นสองเท่าของจัตุรัสทราฟาก้าอีกด้วยโปรเจกต์นี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูพื้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งคาดว่าจะเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในราชอาณาจักรเลยครับทางด้านคีแรนแม็กไกวร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินของฟุตบอลเนี่ยเปิดเผยว่าโปรเจกต์นี้จะสามารถจัดหาเงินทุนได้เยอะเพราะรายได้จากสนามกีฬาอเนกประสงค์แบบนี้เนี่ยจะมีมากกว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งทางบอร์ดบริหารนะครับยังเปิดเผยว่าโครงการทั้งหมดนี้จะมีศักยภาพในการสร้างงานใหม่ได้ถึง เก้าหมื่นสองพัน ตำแหน่งและสร้างบ้านใหม่ให้กับผู้คนนั้นได้มากถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หลังเลยทีเดียวครับและดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นได้อีก หนึ่งจุดแปด ล้านคนอีกทั้งโครงการนี้ครับจะมีมูลค่าเพิ่มปีละ เจ็ดจุดสาม พันล้านปอนด์ต่อเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรเองโดยชื่อของสนามแห่งใหม่นี้นะครับยังไม่ชัดเจนและยังไม่มีบทสรุปออกมาชัดเจนครับเพราะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการซื้อขายลิขสิทธิ์ชื่อสนามให้กับแบรนด์ต่างๆเพื่อหารายได้เข้าสู่สโมสรโดยตอนนี้นะครับมีข่าวลือทั้งกับ Amazon Prime และ Snapdragon ครับอีกทั้งโปรเจกต์สร้างสนามใหม่แห่งนี้นะครับยังเปิดรับให้กับทุกกิจกรรมทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น entertainment ต่างๆสามารถจัดได้ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งคอนเสิร์ตกีฬาประเภทอื่นๆอีกมากมายเรียกได้ว่าอเนกประสงค์สุดๆครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขาก็ยังคงมองฟุตบอลเป็น priority แรกเสมอครับหากมีโปรแกรมเตะบอลเนี่ยก็ต้องเอื้อให้กับฟุตบอลมาเป็นอันดับแรกอย่างไรก็ตามครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหาหนี้สินกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ทำให้อาจจะต้องขอความร่วมมือกับรัฐบาลนะครับเพิ่มเติมในการช่วยเหลือเงินทุนในการสร้างสนามใหม่แห่งนี้ซึ่งทางเซอร์จิมนะครับบอกไว้ว่าหากรัฐบาลสนับสนุนการสร้างโครงการนี้เนี่ยจริงๆเราจะสร้างสนามฟุตบอลที่เป็นสัญลักษณ์แห่งสหราชอาณาจักรได้เลยต่อมานะครับทางด้านของโฆษกนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ตอบกลับมาว่าข้อเสนอนี้ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมากแต่มันก็อาจจะสร้างงานให้กับผู้คนกว่า เก้ ก้าหมื่น ตำแหน่งและกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขึ้นเช่นกันแต่โปรเจกต์มันก็เพิ่งจะประกาศออกมามันจึงเร็วไปหน่อยที่จะตัดสินใจว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่รัฐบาลจึงไม่สามารถตอบได้เลยว่าจะตกลงหรือไม่แน่นอนครับว่าหากสนามนี้สร้างเสร็จขึ้นมาจริงๆมันย่อมเป็นสนามที่ยิ่งใหญ่และหรูหราในอังกฤษอย่างแน่นอนครับต่อมาครับคือแฟนบอลที่จะเข้าไปชมเกมต่างๆค่าตั๋วมันอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าบางคนอาจจะตั้งข้อสงสัยนะครับเรื่องนี้ครับคาเวโซเอโคหัวหน้าของผู้สื่อข่าวสกายสปอร์ตเนี่ยได้บอกไว้ว่าสนามกีฬาแห่งนี้จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายอย่างน้อย สองพัน ล้านปอนด์คำถามคือเงินจำนวนมากมายขนาดนี้จะหามาจากไหนยูไนเต็ดจะต้องไปกู้ธนาคารเพิ่มเติมและผมคิดว่าธนาคารหลายแห่งเนี่ยจะยินดีที่จะให้เงินกู้เพื่อสร้างสนามแห่งนี้นะเพราะว่าธนาคารคิดว่าโปรเจกต์พวกนี้เนี่ยน่าจะทำเงินระยะยาวได้ดังนั้นในระยะสั้นธนาคารจะเป็นผู้จ่ายเงินให้ก่อนแต่แน่นอนครับว่าในระยะยาวเนี่ยแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมสนามจะต้องจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นค่าตั๋วอาจจะมีราคาสูงขึ้นค่าอาหารค่าเครื่องดื่มความบันเทิงร้านค้าใหม่ๆทั้งหมดนี้กำลังจะสร้างขึ้นที่โปรเจกต์ใหม่ครับเพราะฉะนั้นครับเงินที่จะต้องจ่ายในการสร้างสนามอาจจะเป็นรัฐบาลหรือธนาคารเข้ามาช่วย support แต่ในระยะยาวครับแฟนๆนั่นแหละครับจะต้องเป็นคนจ่ายเงินอย่างแน่นอนแน่นอนเลยครับว่าการสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันย่อมเป็นเหรียญสองด้านเสมอแฟนบอลอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นสักเล็กน้อยแต่สิ่งที่ได้มามันคือหน้าตาของสโมสรครับคงไม่มีแฟนบอลคนไหนหรอกครับอยากให้สนามของตัวเองเนี่ยมีหนูวิ่งผ่านระหว่างเตะบอลหรือว่ามีน้ำตกรั่วลงมาจากหลังคาฝั่งอัฒจันทร์เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันหรอกจริงไหมครับทางด้านโอมาเบราดา ซี อี โอ ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยออกมาบอกกับสกายสปอร์ตว่าสนามกีฬาแห่งนี้จะเป็น game changer สำหรับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกได้เลยเขาบอกว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนมุมมองของทุกทีมในพรีเมียร์ลีกไปตลอดกาลสนามกีฬาแห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางสำหรับวงการฟุตบอลอีกทั้งการใช้เงินลงทุนในการสร้างสนามมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎ พี เอส อาร์ ของพรีเมียร์ลีกด้วยแรกๆบางคนอาจจะตกใจว่าใช้เงินเยอะขนาดนี้จะผิดกฎ พี เอส อาร์ จนต้องโดนตัดแต้มหรือเปล่าคำตอบคือไม่เลยเพราะว่ากฎ พี เอส อาร์ เนี่ยไม่ได้ควบรวมถึงเรื่องสนามด้วยแต่ก็ยังมีแฟนผีบางคนนะครับอาจเกิดความกังวลใจว่าถ้าใช้เงินเยอะขนาดนี้แล้วจะไม่เสริมนักเตะสตาร์ดังเข้ามาในทีมแล้วแน่เลยคงต้องปั้นดาวรุ่งใช้กันยาวๆเรื่องนี้ครับทางเบอร์ราด้าเนี่ยออกมาพูดเองเลยนะครับว่าเราไม่ได้จะนำเงินที่ใช้เสริมนักเตะมาลงทุนตรงนี้เลยเราไม่ขัดขวางเงินส่วนนั้นบางทีเราอาจจะย่นระยะเวลาในการก่อสร้างให้สั้นลงในระหว่างนี้หากเราสามารถจัดการเรื่องการเงินให้เข้าที่เข้าทางและทำกำไรได้เชื่อว่าเราจะสามารถลงทุนในด้านอื่นๆได้อีกข้อดีของทีมเราก็คือมีรากฐานแฟนบอลที่เยอะมากดังนั้นในแง่ของการหารายได้เข้าสโมสรมันค่อนข้างจะง่ายนี่ก็เป็นคำยืนยันจากปากของ ซี อี โอ เองนะครับดังนั้นแฟนบอลอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปแต่อย่างใดเลยครับว่าทีมรักของตนเองเนี่ยจะไม่มีเงินเสริมนักเตะเข้ามาจริงๆคือเสริมเลยครับแต่แค่ต้องดูกำไรและรายได้ที่จะเข้ามาด้วยอีกทั้งโอลด์แทรฟฟอร์ดโฉมใหม่เนี่ยที่จะมีความจุกว่า หนึ่งแสนที่นั่งทำให้สนามนี้จะกลายเป็นสนามที่ใหญ่เป็นอันดับสองของยุโรปเลยครับเป็นรองแค่แคมป์นูของบาร์เซโลนาที่กำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะซ่อมแซมที่มีความจุ หนึ่งแสนห้าพัน ที่นั่งซึ่งถ้าอีกห้าปีข้างหน้านะครับโปรเจกต์สนามใหม่แห่งนี้สำเร็จขึ้นมาเมื่อไหร่เราคงได้ยลโฉมกันเลยครับแต่เชื่อเลยนะครับว่าต้องเป็นอีกหนึ่งสนามที่ยิ่งใหญ่ของโลกอย่างแน่นอนถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆมันจะทำให้ยูไนเต็ดนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นและมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆแต่สุดท้ายแล้วครับสนามที่สวยหรูมันจะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่สามารถคว้าแชมป์มาครอบครองไว้ได้แล้วเพื่อนๆเลยครับคิดว่าโปรเจกต์สนามใหม่ของยูไนเต็ดเนี่ยมันน่าสนใจไหมคิดว่าโปรเจกต์นี้จะช่วยให้ทีมกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ลองคอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยนะครับแต่สิ่งที่จะดีไม่แพ้สนามใหม่ยูไนเต็ดเลยนะครับนั่นก็คือข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ครับมีสี่รสชาติรสมะเขือเทศรสกุ้งรสสาหร่ายและรสใหม่ล่าสุดครับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสหัวหอมและ sour cream เคี้ยวเพลินเคี้ยวอร่อยเคี้ยวมันรสชาติถูกปากนะครับว้าไปเลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์ผ่านช่องทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นก่อนจะจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้จิวเองขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Who, who, who ready? We ready? Who ready?